สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการรีวิวนะคะ ยาสระผมนะคะ เป็นแชมพูสระผมนะคะของโมอิค่ะ ตัวนี้นะคะ วันนี้เลือกใช้สีนะคะ light brown นะคะ hair shampoo ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ในกล่องนะคะ แกะออกมาแล้วค่ะ จะมีเนี่ยค่ะ เขาจะให้มานะคะ จะมีถุงมือให้นะคะ แล้วก็จะมีหวีให้ด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ มีหวีนะคะ แล้วก็จะมีครีมให้ค่ะ ก็คือแชมพูแบบนี้เลยนะคะ ให้พร้อมถ้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี้เลยนะคะ นี้เลย แล้วก็มีถ้วยให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการบีบแชมพูลงถ้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เราบีบค่ะ นะคะ ลงถ้วยเลยนะคะ เราจะย้อมกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อเจลนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใช้หวีนะคะ คนค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปป้ายนะคะ บนผมที่แห้งนะคะ หรือว่าผมหมาดๆนะคะ ไปค่ะ แต่เราก็เตรียมไว้นิดนึงค่ะ มีกิฟต์ค่ะ มีหวีนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ไปค่ะ ไปทำกันนะคะ ให้ดูนะคะ ก่อนทำจะเห็นว่าผมเป็นผมงอกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการป้ายกันค่ะนะคะ ว่าผมจะออกมาประมาณไหนนะคะ ก่อนทำผมประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำเสร็จออกมาผมประมาณไหนนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ เราก็คือไม่อยากให้เปื้อนเสื้อผ้านะคะเนี่ยค่ะ ไปดูกันนะคะ ก็พร้อมแล้วนะคะ ใส่ถุงมือค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ใส่ถุงมือเราไปทำกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ละเลงทั้งหัวแล้วนะคะ ก็ครอบเอาไว้ค่ะ กะว่าจะทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีนะคะ เพราะว่าเราทำทั้งศีรษะเลยนะคะ เราอยากให้เป็นสีแบบว่า light brown เลยนะคะ ว่าออกน้ำตาลอ่อนๆจะประมาณไหนนะคะ เพราะว่าทำทั้งหัวเลยนะคะ แบบนี้เลย ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าสีจะออกมาประมาณไหนนะคะ ผมง่ายๆค่ะ คือเราก็จะนะคะ ก็คือทำทั้งหัวเลยนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะครอบไว้แบบนี้ค่ะ เพราะเราเลือกเอ่อของ light brown นะคะ คือน้ำตาลอ่อนนะคะ ของโมอิตัวนี้ มันเป็นแชมพูสระผมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสีจะออกมาเป็นแบบไหน จะถูกใจหรือเปล่านะคะ เพราะว่าฟ้าเองก็เป็นคนที่มีพื้นผมสีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ แต่เราอยากให้เป็นน้ำตาลที่แบบว่าเป็นน้ำตาลที่ดูชัดเจนขึ้นนะคะ ไม่ให้กระดำกระด่างอะไรเงี้ย ลองมาดูกันค่ะว่ายังไง ที่สำคัญจะลองรู้สึกดูว่าเอ่อเขาบอกว่าผมไม่เสียไม่จริงหรือเปล่าคะ ที่เขาบอกว่าไร้แอมโมเนียนะคะ ลองไปดูกันค่ะว่าจะโอเคไหม ผมจะแห้งกันมาค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นสี light brown นะคะ น้ำตาลอ่อนค่ะ จะบอกว่าที่สัมผัสได้เลยนะคะ ผมนิ่มมากค่ะ มีน้ำหนักนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ซึ่ง ชอบมากค่ะ นะคะ ปิด ผมขาวได้แบบดีมากเลยนะคะ จะเห็นว่าปิดได้ดี แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เวลาเลอะตามหน้าตามแขนตามขาหรือตามซิงค์ที่ทำนะคะ เช็ดออก เอาน้ำล้างเปล่าๆออกเลยนะคะ คือดีมากๆค่ะ คือไม่ติดนะคะ คือล้างออกง่ายนะคะ หน้าเนอร์เราไม่จำเป็นต้องทาเจลทาแบบว่าวาสลีนแล้วนะคะ จะบอกว่าชอบมากเลยนะคะ ทิ้งตัวสวยมากค่ะ ชอบสี ชอบที่เหมือนเขาจะมีแบบคล้ายๆเขาจะบอกว่าเป็นแชมพูเคราตินนะคะ บำรุงค่ะ น่าจะใช่ค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นแบบผม ทิ้งตัวนะคะ สีก็ชอบนะคะ ผมไม่แห้งไม่กระด้างเลยนะคะ ผมมีน้ำหนักค่ะ จะบอกเลยนะคะว่าโมอิตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่ต้องการปิดผมขาวนะคะ คนที่ต้องการแบบเวลาที่เร่งรีบนะคะ ป้ายแค่ห้านาทีก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ แต่นี่คือป้ายทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาที เพราะว่าเราทำทั้งหัวเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ผมมีน้ำหนักนะคะ เงานะคะ ไม่แห้งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ confirm นะคะว่าโมอิของเขาดีจริงนะคะ โอเคค่ะ